สวัสดีครับ ตรงนี้คือพื้นที่ของโรงเรียนบ้านกะเหลืองดงนะครับ นะเรามี การวางแผนนะครับ กับข้ามการสถานศึกษานะครับ ว่าจะมีการขยายนะครับ สนามฟุตบอล สิบเอ็ด คนนะครับ ตรงนู้นเป็นฟุตบอล เจ็ด คน ของ King Power นะครับ อันนี้ นะเราก็จะ วางแผนนะครับ ต้นไม้ประมาณ ยี่สิบสี่ ต้นนะครับ ต้องได้ ขุด นะขุดออกไปนะครับ ขุดออกไป นะฮะขุดออกไปแล้วก็ บ่อน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะถมนะครับแล้วตรงนั้นก็ต้องเคลื่อนออกนะครับ เนื่องจากว่าร้อยเมตรก็ประมาณครึ่งหนึ่งของ ของโครงสร้างนั้นนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือร้อยเมตรพอดีนะครับ นะฮะต้นไม้ ขนาบข้างตรงนี้นะทั้งหมดตรงนี้ต้องได้ เคลื่อนออกไปนะครับ ช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ ที่เท่าไหร่แล้วครับ เราต้องได้ตัดนะครับ ตัดแล้วออกไปนะครับ ตัดแล้วออกไป นะฮะ ขอประมาณสามต้นนะครับ ขอสามต้นเพื่อที่จะ ทำ วงจรแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์ที่เราจะทำ อาจจะเป็นต้นไม้ ไม้แคนนะครับ เออนะฮะ ไม้แคนก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องได้ตัดออกนะครับ ตัดออกหมดเลยนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ตัดออกหมดเลยครับ นะตัด นะแล้วก็เคลื่อนทั้งหมดนี้ครับ ยี่สิบสี่ต้น ต้นไม้นะครับ แล้วเราจะปลูกใหม่อยู่นะครับ ปลูกใหม่ นะเพื่อ การพัฒนาเพื่อภูมิทัศน์นะครับ ให้มนุษย์นะครับ คือคนนี่แหละครับ ได้มาออกกำลังกายนะครับ นะของ ของโรงเรียนของอำเภอนะครับ นะฮะ ต้นมะนาวนี้ก็ต้องเคลื่อนนะครับ มะนาวนี้ก็ต้องเคลื่อนออกไปเหมือนกันนะครับ เคลื่อนเคลื่อนไปด้านข้างทั้งหมดนะครับ นะ ไม้ต้นนี้ก็ตัดออกต้นแคน ครับ นะต้นแคนก็ต้องตัดออกนะครับ ไม้พยุงตัวนี้ก็ออกนะครับ นะอันนี้ก็ใช่ครับ นะ รัศมีพื้นที่ตรงไหนก็คือตรงนี้ครับ เสานี้เลยนะครับ เสานี้นะครับ ตรงมานี้นะครับ นะ ร้อยเมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นสนาม กีฬานะครับ ฟุตบอล สิบเอ็ด คนนะครับ เราใช้ รอบนอกครับ ถนนรอบนอก ถนนถนนตรงนี้ก็จะ เอารถมาไถนะครับ รถไถมาไถปรับ ดินให้มัน แล้วตีดินนะครับ ให้ หว่านปุ๋ยครับ ให้หญ้าขึ้น นะเสร็จแล้วก็จะปรับ ปรับดินครับ ถ้ามีรถเกรดนะครับ ปรับนู่นจากด้านล่างเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะให้เป็นสนามฟุตบอลนะครับ สิบเอ็ด คนนะครับ นะครับหาดูพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็ เราเคลื่อนออกแล้วนะครับ นะเคลื่อนออก